สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้า มาพบกับพี่ๆสมาชิกอยู่แล้วนี่นะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องในเช้านี้นะครับเป็นราคาที่สามร้อยพี่นะนะครับราคาหลากหลายเช่นเคยนะครับเข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลย พร้อมรับสายเสมอ นะครับเดี๋ยวลองมารับชมดูนะพี่นะนะครับวันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับขออนุญาตเอ่อเช็ดกล้องสักครู่เดียวนะครับเช็ดกล้องสักครู่เดียวนะพี่นะรายการแรก เอ่อรายการแรกนะครับเอาเป็น เอ่อรูปหล่อพ่อท่านคล้ายอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อพ่อท่านคล้ายครับพี่นะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะ ดูง่ายเลยพี่ผิวเดิมๆนะครับหล่อโบราณนะพี่นะในยามเช้าของเราดูดิ พ่อท่านคล้าย นะครับโอ้โหเฮ้ยนะสวยๆเดิมๆเลยพ่อคล้าย ในอย่างนี้ไม่เดิมตรงไหนอะนะครับแบบนี้ไม่เดิมตรงไหนละพี่นะครับรูปหล่อพ่อท่านคล้าย สามร้อยบาทนะครับพ่อคล้ายน่าไว้ใช้พี่นะครับราคาแบบเบามากนะครับสามร้อยบาทแล้วก็เอ่อองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นวัดเกตนะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะพี่นะครับคะแนนวัดเกตดูเนื้อหามวลสารดูเม็ดมวลสารพี่ๆน่าจะเข้าใจเลยล่ะ นะครับพี่ดูนะเนื้อหามวลสารและเม็ดมวลสารพี่ๆน่าจะเข้าใจเลยล่ะพี่นี่ครับดูง่ายสบายตา เห็นไหมพี่ ดูง่ายสบายตา สามร้อยบาทนี่ครับอันนี้เป็นคะแนนนะแนวคะแนนวัดเกตค้ำเกวียนครับพี่นี่ครับค้ำเกวียนเนี่ยโอ้โหพี่เฮ้ยนะหลวงปู่จีนไหม ใช่ไหมเป็นพิมพ์ค้ำเกวียนเป็นพิมพ์อะไรเงี้ยพี่ดูเนื้อดิ เป็นไงดูเนื้อดิพี่นี่ครับนะเนื้อแบบปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว เอา เอาไปสามร้อยแล้วกันนะครับค้ำเกวียนนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็พระสมเด็จองค์นี้ ดูเนื้อนี่เพิ่งได้มาเลยพี่เอ้ยนะพี่ดูนี่ เนื้อปึ๊กเลยอ่ะเออเนื้อปึ๊กเลยพี่นี่ครับเนื้อสวยมากองค์นี้นะ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับวัดระฆังเนี่ยอันนี้เป็นรอยลั่นนะพี่นะรอยเซ็ตตัวไม่ใช่รอยซ่อมนะ ไม่มีรอยซ่อมนะครับเนี่ยดูด้านหลังได้เลยเนี่ยไม่มีรอยซ่อมนะครับ มันเป็นรอยลั่นเฉยๆนะครับเดี๋ยวบางท่านบอกเอ๊ะเป็นรอยซ่อมหรือเปล่าไม่ใช่ซ่อมนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยลั่นรอยลั่นของการเซ็ตตัวเนี่ย พระสวยเลยพระเดิมๆเลยพี่ นะครับได้เห็นมวลสารไหมพี่นะครับแล้วพี่พี่เห็นมวลสารไหม โอ้นี่สวยจริงนะครับเอาสามร้อย สมเด็จวัดระฆังครับพี่พิมพ์ใหญ่ด้วย นานๆจะเจอนะ สามร้อยบาทนะครับเส้นซุ้มหนาตึกเลย สามร้อยบาทนะครับนี่เลยพี่นะครับแหมมาถึงประเดิมให้แบบสุดๆนะครับมาถึงประเดิมให้แบบสุดๆนะครับแล้วองค์ต่อไปนี่เลยนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับขี่เม่น นะครับเม่นน้อยนะครับหลวงพ่อปานนี่พี่นะครับโอ้โหพี่สุดๆนะครับอยู่ในเรื่องมินเทจนะครับดูเนื้อเขาดิ นะครับพี่ๆลองดูเนื้อเขาดิ ในราคาแบบกระชับมิตรในช่วงเช้าของเรา เนี่ยราคากระชับมิตรช่วงเช้าของเรา สามร้อยบาทนะครับพ่อปานเอาไปสามร้อย พ่อปานสามร้อยแล้วก็องค์นี้ก็พี่ท้ายย่านนะครับเนื้อออกสำริดเลยนะดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อท้ายย่านเนี่ย นี่พี่ดูเนื้อท้ายย่านเนี่ย ด้านหลังเป็นเอ่อตัวยัน นะครับพิมพ์ท้ายย่านเนื้อสำริดดูง่ายๆเดิมๆเลยพี่นะครับเออดูง่ายๆเดิมๆเลยคราบเหือคราบใครยังเกาะติดอยู่เลยสามร้อยบาท นะครับ สามร้อยง่ายๆนะครับอ่าสามร้อยง่ายๆแล้วก็ไปได้ชุดนี้มาพี่นะครับชุดนี้ผม นะครับเป็นชุด ต้องใช้คำว่าเป็นอันนี้เป็นตะกรุดเก้ากลุ่มนะนะครับครูบาครับพี่นะครับตะกรุดเก้ากลุ่มนะครับอันนี้เดิมๆพี่แท้ดูง่ายไปแล้วเชือกแดงเนี่ยพี่ก็น่าจะมองออกนะครับตะกรุดเก้ากลุ่มครูบาวังไหม นะครับนะตะกรุดเก้ากลุ่มที่เขาเรียกว่าตะกรุดเก้ากลุ่มอ่ะพี่ นี่อยู่ในหลอดเดิมๆเลยสามร้อยบาทนะครับตะกรุดเก้ากลุ่มนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเม็ดนะครับนะน่าจะเป็นทางของครูบาวังกันแหละนะครับเพราะว่าอ่าอยู่ในอยู่ในเซตโซนเดียวกันเลยพี่นะครับอยู่ในชุดเดียวกันเลย อันนี้เป็นจีวรนะ นะครับเป็นจีวรแล้วก็มีมีแผ่นทองแปะไว้อ่ะ เอาสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับอ่าสามร้อยบาทเหมือนกันครับพี่นะครับปู่ฤาษี นี่ครับพี่แนวสิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับเป็นเนื้อหล่อโบราณนะครับเนื้อเหลืองนะแต่กลับน้ำตาลไปหมดแล้วพี่นะครับปู่ฤาษี เดิมและธรรมชาติ เห็นไหมเดิมและธรรมชาติครับพี่นะครับปู่ฤาษีนะ โอ้ยดูดิร่องรอยการหล่อหล่อแบบโหหล่อได้ใจอ่ะนะครับหล่อแบบนี้คือนะครับตัดคำว่าเก๊ทิ้งไปเลยนะครับไม่เก๊อยู่แล้วนะครับแค่ว่าเออเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะครับเนี่ยดูดิดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงได้เลยพี่นะครับปู่ฤาษีหล่อโบราณนี่ถ้าเนื้อหล่อโบราณแบบนี้ที่ไหนก็ได้นะครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เอาไปสามร้อย อาจารย์เจ๊กหรือเปล่าสายใต้พี่อาจารย์เจ๊กเขาแดงหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ ปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับพี่ พระปิดตาเนื้อผงคุกรัก นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติก เอา สามร้อยบาทนะครับปิดตาเนื้อผงคุกรักนะ เอาไปสามร้อย นะครับสามร้อยแล้วก็หล่อโบราณครับพี่นะครับไปหล่อของหลวงพ่อทบ นะครับหล่อโบราณนะหลวงพ่อทบก็พี่ครึ่งซีก เนี่ยรอยตะไบ ตะไบไม่เท่าไหร่พี่สาขึ้นแล้วสาแดงๆเห็นไหมรอยสนิมโลหะพี่นะมันขึ้นมันขึ้นกบเกลื่อนไปหมดแล้วอ่ะนะครับคือสวยเดิมแน่นอน สามร้อยบาท นะครับหลวงพ่อทบครึ่งซีกสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยนะครับ ค่อยๆขยับกันไปเรื่อยๆนะครับก็อันนี้จะเป็นพ่อปานพิมพ์โบราณนะครับนะเป็นพิมพ์โบราณเนี่ยพี่ อันนี้อุดล่างนะ นี่ครับผงมวลสารในการอุดนะอันนี้อุดล่างเป็นพิมพ์โบราณ เอาพิมพ์โบราณร้อยปาดเดิมแบบนี้เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับพ่อปานนี่พี่เป็นพิมพ์โบราณแล้วอุดล่าง นะครับอุดล่างแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นของน่าจะเป็นของโอ้โหหลวงพ่อโสธรพี่สวยเลยสวยเดิมผิวพรรณหิ่งๆแห้งๆเลยแล้วก็เป็นปีศูนย์ศูนย์แปดนะครับเป็นปีศูนย์แปดเดี๋ยวพี่ เนี่ยเห็นไหมตะไบแห้งแก๊กเลยนะศูนย์แปดนะครับหลวงพ่อโสธร สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้มีประมาณสี่องค์ได้บ้างเนี่ยเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยพี่นะพระแท้ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยนะเป็นพระชุดเล็กนะครับซึ่งอยู่ในถุงผมไม่แกะแล้วผมให้โปรโมชั่นเลยนะครับเนี่ยสี่องค์เนี่ยพี่แท้ๆทั้งนั้นเลยนะนะครับไม่ใช่พระของเล่นนะครับนี่ตัวจริงนะแต่พี่ๆต้องไปหามันคือแบบเขาเรียกอะไรพระลึกอ่ะเนี่ยเออออกแนวแบบพระลึกอะพี่ดูแต่ละเม็ดเลยเนี่ย พระลึกๆทั้งนั้นนะครับ ผมเอาถุงนี้ผมเอาสามร้อยมีอยู่สี่องค์เอาสามร้อยนะครับองค์ไม่ถึงร้อยนะแบ่งให้ คือเป็นพระลึกลับเป็นพระแท้พี่เป็นพวกพระกุพระอะไรเงี้ยนะนะพระพศลึกๆแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นท่ากระดาน สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระท่ากระดานครับพี่นะครับท่ากระดานจ๋าเนื้อสวยมากนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เอาเป็นโปรโมชั่นไปเลยละกันนะครับพระท่ากระดานกาญจนบุรีนะนะครับผมจัดให้แบบโปรโมชั่นนะอ่าน่าจะเป็นหลังลายผ้าเดิมๆพี่ จัดให้แบบโปรโมชั่นนะเอา เอาไป สามร้อยบาทนะครับพระท่ากระดานเนี่ยพี่ สามร้อยบาทนะครับท่ากระดานนะแบ่งให้นะครับเช้าเช้าใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้น่าเป็นเม็ดหมากทุย นะครับหมากวัดหนังนะครับเม็ดหมากทุยครับพี่เม็ดสวยเม็ดเดิมเห็นไหมเม็ดหมากทุยนะ เนี่ยพี่ดูเนื้อเลยเม็ดสวยเม็ดเดิมเม็ดธรรมชาติครับพี่หมากทุยนะ เอาสามร้อยบาทนะครับเช้าเช้าเนี่ยเม็ดหมากทุยเนี่ย หมากเม็ดเดิมๆเลยเอาสามร้อยขนาดพกพาด้วยพี่นะครับเออขนาดพกพาด้วยพี่ แล้วก็อีกหนึ่งองค์ นะครับเป็นหลวงพ่อลีนะครับดูดิอันนี้เป็นน่าจะชุบนิกเกิลนะเดิมๆพี่ผิวพระพันผิวพรรณพระธรรมชาติโดยรวมนะครับผิวพรรณพระและธรรมชาติโดยรวมกับพี่วัดอโศการามนะครับอาจารย์ลีนี่ พระเดิมมากนี่ดูดิดูหน้าดูตาดูแก้มเห็นไหม ทุกๆอย่างเดิมหมด นะครับเอา สามร้อยบาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไป นะครับนี่เลยพี่นะครับเต่าหลวงพ่ออันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสนิทนะวัดบรัมบัวลอยพี่เต่าหินอ่อนนะ แล้วพี่ดูนะจากความแห้งและความเก่าของในเนื้อพระ เห็นไหมร่องจานไม่ใช่จานใหม่จานเก่าก็พี่ดูในร่อง นะครับพี่พี่ลองดูในร่องนะ อันนี้เก็บดีมากนะครับแล้วดูเนื้อหินเนี่ย คือมันเป็นการแกะเก่านะครับไม่ใช่แกะใหม่เนี่ยดูดูเนื้อดิผมจะส่องก็ไฟดูเนี่ย ว่าสาหินมันขึ้นหมดแล้วพี่เห็นไหมน้ำหินมันแบบว่าเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่แบบว่าการมาแกะใหม่ดูดิดูรอยแทงดูรอยแกะดิ มันเป็นการแกะเก่าพี่ไม่ได้แขวนนะครับ แล้วเต่าตรงนี้ไม่ได้แขวนไม่ได้ใช้พี่ดูรอยจานเด หัวห้าร้อยบาทนะครับเต่าหลวงพ่อสนิทวัดบรัมบัวลอยนะครับสวยเดิมธรรมชาติ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับสาแดงขึ้นมาเป็นจ้ำหมดแล้ว นะครับสาแดงขึ้นมาเป็นจ้ำหมดแล้วพี่ นี่คือ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยพี่แต่มีเหมือนรอยแต่งนะครับเนี่ยผมแปลกใจมากนะครับแล้วไม่ค่อยได้พบเจอนะเนื้อเป็นสักๆเลยไหม เป็นรอยแต่งแล้วผิวมากดูดิ เห็นไหมเหมือนเป็นรอยเส้นแต่งอะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงปาก นะครับอาจจะใช้มาช้ำหรือเปล่าในกรณีนี้นะครับเอออาจจะใช้มาช้ำอาจจะใช้สึกแล้วเขาเกาให้มันลึกหรือเปล่า เป็นไปได้ แล้วดูช่อดิช่ออย่างเดิมอ่ะ เนี่ย สามร้อยบาทนะครับ คือกล้าพูดได้เลยว่าไม่ใช่พระธรรมดาทั่วๆไปนะครับมันคนละเวอร์ชั่นกันพี่เนี่ยคนละเวอร์ชั่นกัน ซึ่งพี่ๆท่านใดอยากได้แหวน โอ้โหแหวนนี้สุดยอดเลยพี่ดูเนี่ยแท้แลดูง่ายนะครับ แต่ต้องไปหาปีเพิ่มเติมนี่นี่เป็นยาน้ำเงินนะนะครับแหวนพระพุทธชินราชน่าจะเป็นแหวนเงินนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยแล้วด้านล่างนี่เขาเขาเหมือนมันจะมีอีกแผ่นหนึ่งอะแปะเป็นตัวยันไว้เนี่ย แหวนแท้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นยันของหลวงพ่ออะไรหรือหรือหรือด้านในแหวนนี่เป็นของหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมอะ ด้านในแหวนนี่เป็นหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าเพราะตัวยันตัวนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะ คืออะไรยังไงอะเอาห้าร้อยพี่นะครับเออเอาห้าร้อยบาทนะครับ นะครับพระเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยพี่ดูเนี่ยอันนี้เป็นผงคุกลักนะครับน่าจะเป็นแจกแม่ครัวนะ น่าจะเป็นแจกแม่ครัว ผงคุกลัก เห็นไหม ผงคุกลัก นะครับน่าจะเป็นแจกแม่ครัว เนี่ย เอาสามร้อยแจกแม่ครัว แจกแม่ครัวสามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่ นะครับองค์นี้น่าจะเป็น เอ่อหลวงพ่ออันนี้น่าจะประมาณว่าพระครูสอนไหมวัดมักกะสันไหมแล้วสาขึ้นหมดแล้วพี่ดู คืออย่างเงี้ยนะพี่นี่คือเขาเรียกว่าผิวพรรณธรรมชาติพระพี่ดูอ่าธรรมชาติโดยรวมนะ สามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทไปกันต่อครับพี่นะครับนะไปกันต่อครับพี่กับองค์ต่อไป นะครับองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อนี่เลยพี่อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับเนี่ย ผิวสาขึ้นมาเลยไหม หลวงพ่อเขียน นะครับหลวงพ่อเขียน เห็นไหมสาขึ้นหมดแล้ว สาธรรมชาติ นะครับสาธรรมชาติขึ้นหมดแล้วพี่หลวงพ่อเขียนนะ เนี่ยพี่ดูพิมพ์ดูฟอร์มพระดูธรรมชาติพระได้เลยพี่ เห็นไหม สามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อ อันนี้น่าจะเป็น พ่อเนียม นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเนียม เสียนแหลม อันนี้พ่อเนียมแน่นอนละพี่นะครับนะสองหน้า นะครับตะกั่วแห้งๆเก่าๆแบบนี้นะครับยังไงก็พ่อเนียมเอา สามร้อยบาทนะครับพ่อเนียมนะแล้วก็พ่อเนียมเสร็จแล้วก็องค์นี้ครับพี่ นะครับองค์นี้จะเป็นของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยตาเบนเนี่ยนี่ตาเบนนะนะครับนะขุนแผนนะครับนะองค์นี้เป็นของเอ่อไข่ผาซีก นะครับขุนแผน ไข่ผ่าซีกนะครับนะไข่ผ่าซีกของโอ้วัดพระรูปพี่เดิมๆเลยเนี่ยไข่ผ่าซีกเนี่ยเผื่อพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้นะ ผมเอา เอาห้าร้อยบาทนะครับไข่ผาซี่ครับพี่ นี่ตาเบนซ์เนี่ยเห็นไหมสามแฉกเนี่ย เดิมๆพี่ ห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็คอน้ำเต้านะครับคอน้ำเต้าเนื้อสวยมากนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับคอน้ำเต้านะ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย หลวงพ่อน้อย นะครับโอ้โหหล่อหล่อแบบคาบตะกันเดิมๆเลยพี่เอา สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อน้อยครับพี่คอน้ำเต้า นะครับคอน้ำเต้าแล้วก็โอ้ยนี่ดูองค์นี้นี่สุดจริงพี่นะครับนี่ดูเนี่ยองค์นี้เป็นหลวงพ่อทับนะเนื้อสำริดนะนะครับหลวงพ่อทับครับพี่นะครับหลวงพ่อทับวัดทองนะดูดิสำริดเลย สำริดเดิมๆเลยพี่นะครับช่อเดิมด้วย เอาสามร้อยบาทนะครับพ่อทับวัดทองนะสามร้อยพ่อทับวัดทองสามร้อยแล้วก็ วัดเกตนะครับวัดเกตนี่ก็เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมแต่เสียดายตรงนี้มีรอยซ่อมพี่แต่ไม่เป็นไรพี่นะครับโอ้โหแต่เนื้อขนาดนี้พี่นะครับใครจะอดใจไหวอะนะครับเจอเนื้อขนาดนี้ใครจะอดใจไหวอะพี่ นะครับดูเนื้อดิ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมใครจะอดใจไหวอะเอาเอาสามร้อยแล้วกันวัดเกตนะครับเข่าตุ่มนะ สามร้อยราคานี้ไม่มีแล้ว นะครับสามร้อยราคานี้ไม่มีแล้วนะนะครับเราก็องค์นี้อุ้ยองค์นี้สวยอันนี้สวยแบบธรรมชาติเลยนะนะครับอ่าองค์นี้นะพี่นะนะครับเขาเรียกว่าสวยแบบธรรมชาติ นี่เลยพี่นะดูดิ อันนี้เป็นคล้ายๆครูสลอดเลยพี่เนื้อแบบเนื้อมวลสารชัดๆเลยอันนี้คือยังไงก็ชัดเจนพี่นะครับยังไงก็ใช่ผมเอาสามร้อย นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะครับครูสลอดนี่ยังไงก็ชัดเจนยังไงก็ใช่สามร้อยบาทนะครับไม่ได้แก้วจากกรอบด้วยมาเดิมๆเลยพี่นะครับมาเดิมเราก็จัดให้เดิมๆเลยนะครับนี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะเหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าสาขึ้นเลยพี่ดูเนื้อดิดูง่ายๆเลยเนี่ย น่าจะประมาณรุ่นสามนะ นะครับนะรุ่นสามครับพี่ เออบล็อกอันนี้มีขีดนะเขาเรียกอะไรไผ่ๆอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยในร่องมีขีดนะบล็อกไผ่อะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นสามบล็อกไผ่อะไรก็ไม่รู้นะผมบางทีผมก็ลืมชื่อว่ะพี่นะครับนะ เนี่ย ดูดิเดิมจริง นะครับเดิมแล้วธรรมชาติจริงๆเอา เอาไปห้าร้อยนะครับปู่ทวดเอาแบ่งให้พี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับในร่องก็จะเป็นขีดๆอ่ะเขาเรียกบล็อกอะไรบล็อกไผ่ๆนี่แหละนะครับเอาจริงๆนะต่อหน้าหลวงปู่เลยอันนี้ผมลืมชื่อบล็อกจริงๆนะครับไม่ได้มาแกล้งแอปเบลนะครับแกล้งเป็นไม่รู้นะครับผมผมไม่รู้จริงนะครับอันนี้เป็นพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โรครับพี่ พระอาจารย์ฟั่นนะอาจารย์โรนะครับเหรียญศูนย์เจ็ดครับพี่รุ่นสองศิษย์สร้างถวายนะครับอันนี้จะเป็นงานสร้างโบสถ์น้ำ วัดบ้านนาหัวช้างสกลนคร สกลนคร สกลนครจ๋า สามร้อยบาทนะครับสกลนครนะ ปิดตาสองหน้า นะครับปิดตาสองหน้าครับพี่นะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมในปิดตาสองหน้าเนื้อสำริดเงิน ปู่เอี่ยม สองหน้าเนื้อสำริดเงินเอา สามร้อยบาทนะครับปูเยี่ยมสองหน้านะสำริดเงินนะ นะครับแล้วก็องค์ โอ้ยองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเสือนะครับหลวงพ่อวงสวยผิวเดิมๆผิวหิ่งๆเลยเนี่ย เสือหลวงพ่อวงนะ เผื่อพี่ๆท่านใดอยากได้เสือโลหะลำดับอ่าต้นๆของประเทศนะครับเสือโลหะนะหลวงพ่อวงวัดปะวัดปริวาสนะครับเป็นเสือโลหะเบอร์เบอร์หนึ่งเลยมั้ง ใช่ไหมที่ลงหนังสือน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะนะครับเสือโลหะนะ สุดยอดเลยล่ะพี่แนวหายาก รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นไหนนะพี่นะพี่ลองพิจารณาดูนะแต่คือว่าพระนี้เดิมมาก นะผมเอาเอางี้แล้วกันผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับขอราคาเดียวเลยนะห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นพระเนี่ยพี่ๆท่านใดดูเป็นบ้างเอาละพี่นะครับเป็นพระที่เขาบอกเป็นพระทางภาคเหนือหายากนะครับพี่ๆท่านใดดูเป็นบ้าง เป็นพระทางภาคเหนือหายาก เนี่ย พี่ๆท่านใดดูเป็นบ้าง พระทางภาคเหนือนะเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจเขาเรียกว่าพระอะไรนะครับนะบางทีเขาก็บอกชื่อพระมาบางทีเราก็ลืมนะครับเออลืมจริงๆผมเอา ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับพระแท้แลดูง่ายเลยพี่นะครับแต่ต้องสำหรับผู้ที่เป็นอะนะครับนะเออผู้ที่รู้ที่นะได้เปรียบเลยอะเนี่ยอย่างผมไม่ไม่มีความรู้หรอกพี่นะครับเออพระลึกลับอะไรเงี้ยนี่แล้วดูเนี่ย เนี่ยแล้วพี่ดูอย่างองค์นี้เนี่ย นะครับองค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกอะไรวัดพระพิมพ์วันทานะฮะวัดพระนะพิมพ์วันทา สวยเดิมธรรมชาติเนี่ยพิมพ์วันทานะ พิมพ์วันทาเอา เอาไป โหนี่สวยจริง วันทานะพิมพ์วันทาเอา ห้าร้อยบาทนะครับนี่เดิมๆพี่วัดพับนะ นี่ดูเนื้อเนี่ย ไม่มีไม่มีเจอแน่นอนนะการันตีเลยว่าไม่ใช่พระตามสนามพระทั่วๆไปพี่ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนี้เลยคนละแบบกันเลยพี่นี่เดิมแน่นอนอันเนี้ย ห้าร้อยบาท เนี่ยครับห้าร้อยบาทเราก็หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่เนี่ยครับไรจุดเนื้อว่านนะ นี่ดูเนื้อว่านเนี่ยดูข้ามน้ำว่านเนี่ยจำส้มจำแดงจำขาวเห็นไหมและเม็ดไข่ปลาโอ้โหเดิมๆเลยพี่นะไรจุด เนี่ยดูข้ามน้ำว่านเนี่ยดูการเซตตัวของเนื้อว่าน ไม่ใช่พระแบบอ่าทั่วๆไปนะครับนะคนละคนละแบบกันพี่รู้เสียบเดิมเนี่ย เห็นรู้เสียบไหม เห็นรู้เสียบแล้วก็น่าจะก็เดาว่าวิวหัวใจอยู่แล้วเนี่ยเอาไปห้าร้อยบาทนะครับปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดไรจุดครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับพระรอด นะครับพระรอดของเราเนื้อไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่นะครับเนื้อสวยๆดูเนื้อดิ พระรอดนะเนี่ย เนื้อสวยจริง นี่ครับเนื้อสวยจริงครับพี่สำหรับพระรอดนะ พระรอดเอา เอาไปสามร้อยบาทนะครับพระรอดนะอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับเอาสามร้อยบาทอันนี้พี่นะครับก็เป็นของโบราณนะครับแล้วมีรอยจานด้วยนะดูเขาถักใช้ดิ เป็นสำริดครับ นะครับเป็นสำริดครับพี่นะครับเป็นของโบราณนะ เนี่ย เป็นของโบราณครับพี่นะครับเป็นสำริด สวยเดิมธรรมชาติ ออกสำริดเลยพี่ เนี่ย โอ้โหเขาถักไว้ใช้ดูดิเขาแขวนผมไม่มั่นใจว่าเขาเล่นเป็นเครื่องรางนะผมไม่ไม่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้นะผมเอา เอาไปห้าร้อยบาทนะครับคือมันไม่ใช่ของเก๊แน่นะครับแต่จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าชนิดใดชนิดหนึ่งอันนี้ต้องต้องอาศัยความรู้นะครับนะต้องอาศัยความรู้ผู้เชี่ยวชาญนิดนึงนะครับนี่ครับพี่เนี่ยสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่คาบดูคาบนะ เห็นไหม ดูเนื้อดูคาบนะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ เดี๋ยวผมดูด้านหลังให้นะโอ้โหพี่ดูดิ อันนี้เขาลงรักน้ำเกี้ยงนะเหมือนเขาลงรักน้ำเกี้ยงรักษาพื้นผิวพระไว้พี่ผิวพระไม่ได้เปิดนะ พี่พี่จ๋าอย่าลืมนะผิวพระองค์นี้นะครับนี่นี่ที่เปิดเห็นไหมแกร่งเลยเนี่ย เห็นไหมที่เปิดนี่คือแกร่งเลยเนี่ย เห็นไหมผิวพระไม่ได้เปิดนะเหมือนรักน้ำเกี้ยงเขาคุมไว้อยู่นะครับผิวพระไม่ได้เปิดพี่เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่เปิดเนี่ยให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงช่วงนี้เนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดิใส นะ คลิกเลยเอาห้าร้อยนะครับวัดระฆังครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับสั้นๆของเราเล่นกันแบบง่ายๆครับพี่นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นเขานะผมว่านะเนี่ยดูดิดูลายดิ เนี่ยเห็นไหมผมว่าน่าจะเป็นเขาเขาแกะประหลัดครับพี่นะครับแล้วก็มีอันนี้เขาใช้อันนี้หุ้มไว้พี่นะครับผมไปเจอได้ได้ได้จากในพวงนะเขาแขวนก็เอวไว้อะ เนี่ยได้จากในพวงนะ ดูดิ เนี่ย อันนี้เป็นเขาเขาแกะนะ เอาห้าร้อยไม่มีอีกแล้วพี่อันนี้คือแท้ๆอยู่แล้วล่ะแต่แค่ว่าจะเป็นของที่ใดนะครับน่าใช้อ่ะ คือไม่เก๊ไงพี่นะครับเออถ้าเก๊มันคงไม่มีพุทธคุณแน่นะครับอันนี้คือแท้ดูง่ายนะครับแต่แต่ถ้าเป็นสำนักไหนนะครับก็ว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้เอ่อหล่อโบราณนะพี่นะห้าพระองค์วัดหูกวางนะครับวัดหูกวางอ่าในประวัติว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะพ่อเงินบางคลานนะ พระเจ้าห้าพระองค์ครับพี่วัดหูกวางนะครับพิมพ์เข้าไปดูได้ในระบบมีชัดเจน นะครับไม่ใช่ว่าผมมาอ้างอิงเล่นๆนะครับในระบบมีแน่นอนแบบชัดเจน อันนี้เอา สะเอาโอ้โห เอาห้าร้อยแล้วกันนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ ห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นอ่าลูกแป้งคู่นะครับดูเนื้อดิ ลูกแป้งคู่ สามร้อย ผ้าผ้าเดิมๆเนี่ยพี่ดูลาดิดำๆเนี่ยไหม ผ้าเดิมๆแบบเนี้ยสามร้อยบาท นะครับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับปั๊มซ้ำ ไม่ใช่ปั๊มซ้ำแต่อันนี้เป็นพิมพ์กลาง นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางครับพี่ เนี่ยดูเนื้อได้เลยเนี่ย ดูเนื้อดูรอยตะไบเนี่ยพิมพ์กลางนะ ห้าร้อยบาทนะครับพิมพ์กลางห้าร้อยนี่สมเด็จเนี่ย อันนี้ที่เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังเนื้อเน่าๆนี่ไง นี่คือสไตล์วัดระฆังพี่น่าจะมองออกมากนะครับนะสไตล์เนื้อแบบนี้แหละพี่ที่ก็เป็นเขาเรียกเนื้อสากลนิยมลองพิมพ์เข้าไปดูได้พี่เนื้อแบบนี้นะ ดูเนื้อนะเขาเรียกว่าเนื้อข้าวสุกนะครับอ่าเนื้อแก่ข้าวสุกเนี่ย นี่ค่อยๆไล่ดูเนี่ยเนื้อแก่ข้าวสุกนะครับใสกลิกเลยเนี่ย เนื้อแก่ข้าวสุกนะ องค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับแก่ข้าวสุกพี่ไม่มีอีกแล้ว บอกเลยนะใครไวใครได้นะครับเนื้อแก่ข้าวสุกดูดิ เนื้อเขาจะมีความหนึบความนุ่มส่องไปแล้วมันจะไม่กระด้างตาพี่ เนี่ยเก้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตวางแยกไว้ แล้วก็เป็นพระชัยครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อ อันนี้น่าจะเป็นของยุทธยาครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วออกสนิมแดงนะออกแดงเลยพี่ไม่ใช่สนิมแดงหรอกน่าจะเป็นรอยชาตินะครับนะรอยชาติปิดทองไว้ นะครับเออเขาเรียกว่าลงชาติปิดทองครับพี่ ปางมารวิชัยนะครับของยุทธยาเอาห้าร้อยบาท นะครับ แล้วก็นี่ นี่องค์นึงครับพี่ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อของหลวงพ่อปานนะพี่มีรอยลวดนะดูดิเหี่ยวเลย ดูดิอันนี้เป็นเสือนะดูดิ รอยใช้เนี่ยอันนี้เขี้ยวโป่งนะดูดิอันนี้ปลายนะปลายเขี้ยวนะ เขี้ยวโป่งทะลุเนี่ย พ่อปานเนี่ยพี่ ย่นมาเลยไหมดูความแห้งเนี่ย อันนี้หลวงพ่อปานนะครับ เอาห้าร้อยบาท นะครับ รายการเอ้ยนี่นะครับเหรียญนี้ครับพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ข้างเรื่อยนะครับบล็อกนี้นะพี่นะครับข้างเรื่อย ดูรอยเลื่อย นะครับดูรอยเลื่อย ข้างเลื่อยนะ นี่ ข้างเรื่อยนะ นะครับเออข้างเรื่อยนะนี่ แล้วดูความแห้งด้านหลังเลย โอ้โหแห้งแก๊กเลยเนี่ยเอา ห้าร้อยบาทนะครับข้างเรื่อย รายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นปลุหนัง ถ้าอย่างนี้ไม่เดิมนะ ไม่ต้องเล่นแล้วพี่นี่ดูนี่ปลุหนังนะหายาก นะครับพระบางเจี๊ยบเลยไม่มีซ่อมนะ นะครับพระบางเจี๊ยบเลยพี่ไม่มีซ่อมนะ ปลุหนัง เนี่ย เอาเก้าร้อยบาทนะครับปูหนังครับพี่ไม่มีลานนะดูได้อ่าดูได้นะไม่มีลานนะดูดิ เทสวยได้เดิมเลยอ่ะเก้าร้อยบาท นะครับ เช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ